สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่างพัดอีกนะคะ วันนี้ช่างพัดจะมาแนะนำครีมทาริมฝีปากหลังสักปากไป เพราะว่าหลังสักปากไปแล้วนะคะ เราควรจะทาครีมบำรุงปากบ่อยๆ ครั้งต่อวันค่ะ เพื่อให้สีปากออกสีสวยสดใส แล้วก็ไม่แห้งกร้านไม่แห้งตึงนะคะ เพราะว่าการสักปากชมพูอยากให้สีปากสวยนั้นต้องมีตัวช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยการทาครีมบำรุงด้วยวัสลีน จะเป็นวัสลีนแบบกระปุกใหญ่กระปุกเล็กที่มีแบบพกพาได้นะคะ สีชมพูสีฟ้าเล็กๆที่มีขายทุกวันนี้มีขายเยอะมากค่ะ ราคาตลับหนึ่งก็ไม่ถึงร้อยนะคะ หรือน้ำมันมะพร้าวนะคะ ควรทาได้บ่อยครั้งต่อวันค่ะ แล้วก็เวลาที่ก่อนนอน ควรจะทาด้วยบำรุงด้วยวัสลีนหรือว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะคะ นวดคลึงที่ปากทุกคืนก่อนนอนนะคะ นวดเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยให้ปากมีสีสวยสดใส แล้วก็ปากใสไม่ไม่คล้ำหายคล้ำได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือตัวนี้เลยค่ะ เป็น lip care นะคะ เป็น lip care หรือว่าเป็น lip gloss นั่นเอง ช่วยบำรุงริมฝีปากเช่นกันค่ะ นี่ใช้ดีมากเพราะว่ามันตลับเล็กพกพาง่าย พกไปไหนก็ไม่หนัก แล้วก็หยิบจับขึ้นมาทาได้ตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญราคาถูกมากค่ะ แค่ตลับละแค่ สิบสอง บาทเท่านั้น มีขายตามร้านเซเว่น แล้วก็ร้านขายยาทั่วไปนะคะ ลองหามาไว้ใช้ได้นะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ใช้ง่ายพกพาง่าย แล้วก็ทาได้บ่อยครั้งค่ะ ค่ะการสักปากชมพูไปแล้วเราต้องดูแลนิดนึงนะคะ ดูแลด้วยการแค่นี้ค่ะ ทาวัสลีน ทาบำรุงริมฝีปากเรื่อยๆ สีปากของคุณก็จะสวยสดใส แล้วก็ปากชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านไม่แห้งตึงนะคะ เพราะว่าเราเสียเงินสักปากไปแล้ว ถ้าอยากให้สวยดูดีอยู่กับเรานานๆนะคะ ก็บำรุงริมฝีปากกันนิดนึงนะคะ ถ้าสนใจสักปากชมพู ฝังสีปาก หรือว่าแก้ไขสีปากก็ทักทายช่างพัดมาได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย เก้าสิบห้า ตลาดบางจาก อยู่ท้ายตลาดนิดๆ เดินจากปากซอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ร้านจะอยู่ขวามือนะคะ ชื่อร้านคิ้วสวยบายอาจารย์พัดค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ